เด้อเนาะนี่แหละเป็นภาพบรรยากาศอยู่ถ้ำใหญ่ได้นี่ เนาะในสมัยสงคราม อันนี้คือเคียงตีเล็กเพิ่นสมัยก่อนได้ไม้ห้องตีเล็กเนาะนี่เพิ่นตีอ่าฝาตีมีดบ่พอเพิ่นนี่เกิดอยู่นี่เลยนะเนาะเกิดอยู่ถ้ำตัวนี้
เออเขาคอยจะเกิดอยู่ในธรรม
ถ้ำตัวนี้มีชื่อบ่ชื่อว่าถ้ำหยัง
ทำอาลี
ถ้ำอาลี
เอออาลีอาลีที่อันช่วยนี่ตัวตัวนี้มันช่วยอาลี
อาลี โอ
ทำอาลีเลยเขาเขาเอิญนะ
้ สบายดีทุกคนอีกเทื่อนึงเนาะ เอาหลังจากที่เฮาก็กินข้าวแล้วเดินทาง ต่อเนาะเพื่อจะมาเข้าถ้ำเพราะมีที่พักเขาอยู่นี่ เพราะนายพรานเพิ่นบอกว่าเป็นถ้ำที่เพิ่นเกิดอยู่นี่เนาะตอนสมัยสงครามเมื่อก่อนนะ โอ้ป่าอยู่กับป่าดงเลิกหลายทุกคนเนาะ มาแบบ ไกลแห้งนะครับเป็นป่าที่ทึบหนาที่สุด แล้วก็เป็นป่าดงดิบอีกอันหนึ่งเนาะ ซึ่งสัตว์ป่าก็มีหลายเลยทุกคนเนาะบอกว่าเป็นกระทิงกวางเนาะอากาศมันหนาวเป็นอากาศเย็นเนาะมีเป็นฝูงเลยฝูงใหญ่เลยแหละเนาะฝูงกระทิงนะ เอาเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปในถ้ำบนที่พักเขาก่อนเนาะ เอาไปกันเลย นี่จะมีหนามหย่อยลงมาแต่เทิงนี่ เหมือนจะว่าหมอกตกมันกับไอฝนเลย นี่ อย่างนี้จะมีต้นกล้วยแล้ว นี่ทำหีมือแรงเขาจะนอนอยู่นี่ อยู่นี่โบถึกพ้นเลยเห็นไหมเอา เอา ธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์อะไรทุกไอ้สงครามเมื่อก่อนนี่ พี่น้องอยู่เขตชายแดนเพิ่นนี่คือพี่น้องชนเผ่ากาโดเฮานี่คือมา หลบภัยอยู่นี้เนาะแล้วก็อยู่นี่เลย อยู่นี่ประมาณสามสิบครอบครัวนี่พอเพิ่นนี่นี่นี่
พุ่นพุ่นต้นต้นมา
เนาะ เออนี่
โตพุ่น เห็นบ่
พอเพิ่นนี่ ในสมัยก่อนนี่พ่อเพิ่นนี่เกิดอยู่นี่เลยนะเนาะเกิดอยู่ถ้ำตัวนี้
เห็นบ่ เออเขาคอยจะเกิดอยู่ในธรรม
ถ้ำตัวนี้มีชื่อบ่ชื่อว่าถ้ำหยัง
ทำอาลี
ถ้ำอาลี
เอออาลีอาลีที่อันช่วยนี่ตัวตัวนี้มันช่วยอาลี
อาลี โอ
ทำอาลีเลยเขาเขาเอิญนะ
้ อ่าอ่าอ่า
อืม
ตอนนั้นพอเพิ่นเกิดอยู่นี่แล้วก็ได้อายุประมาณสิบสี่ปีจังย้ายออกกันบ่
เออสิบห้าสิบหกเออ
เออสิบห้าสิบหกปีนี่แหละเนาะตะกี้ชาวบ้านนี่อยู่เต็มอยู่นี่เนาะ
เออ อืม โอ้ยเต็มประมาณสี่สิบกว่าครัว
โอ้สี่สิบครอบครัวนี่
อืม
ทำใหญ่เลยนี่เนาะเบิ่งน้ำตก น้ำมาลีทับอยู่นี่
อืม
เนาะแสดงว่าทำมาหากินมาก่อนก็อยู่แถวนี้เลยแม่นบ่
เออ
เนาะ
ทั้งพุ่นทั้งอยู่ก็
เอ อเนาะอยู่อยู่ในนี่จักปีเพิ่นอยู่ในนี่
โอ้ยโดนแล้ว
เนาะได้บ่เศร้าปี
ครัวครัวประมาณห้าสิบปี
เนาะ เนาะพากันอยู่ในนี่อันใด
อืม
โอ้ เนาะพากันอยู่ในนี่ใส่เวลาอยู่ในนี่ประมาณห้าสิบปี
อืม
เนาะโอ้เนาะแสดงว่า
เอื้อยก็เกิดเกิดอยู่นี่เอื้อยคอยอยู่นั้น
เออ
อยู่ตรงกลัวพุ่น
เอ
เกิดอยู่นี่
อ เออเพราะว่าถ้ากันไปหาอยู่แถวถ้ำได้เนาะสมัยก่อนนี่เออจะบอกคอยอยู่แถวหมู่บ้านเนาะเออ
แม่น
เนาะจะอยู่เพราะว่าเขาเห็นถ้ำเทวดาก็มี กลุ่มหนึ่งอีกแม่นบ่
อืมอืมกลุ่มนึง
อืมเดี๋ยวนี้พวกนั้นเขาไปอยู่บ้านหยังพวกอยู่หั่น
บ้านตุงรัง
บ้านตูรัง
เออ
อ๋อบ้านตูรังแล้วอยู่ในนี่นะบ้านหยังคนบ้านหยัง
บ้านนี้บ้านกึบกิริ
มาบ้านเกือบกิริอยู่นี่
เออในบ้านกิริ
เออเนาะนี่แหละ
อืม
ความเป็นมาของผู้เพิ่นมาอยู่ในนี่ได้มาอยู่ในถ้ำนี่เออ
รายได้ทำมันไปแถวนี้ก็คือ สามถ้ำคือคืนนั้นเออ้คันจิจิจิ
โอ เนาะ อยู่แถวพวกก็มีถ้ำอีกแล้วก็มีคนไปอยู่คนนี้ก็มีอีก
ที่มามาเออ เออมี
ปาดเนาะ
เอออยู่ไปย้ายอ่าดินเวียด
เออเนาะเออเออ
อืมไปย้ายดินเวียด
โอ
หลาย้บ้านนั่นเด้
เนาะย้ายไปอยู่เวียดเลยพวกนะ
อืม คุณก็มีทำ
เออเออเออเนาะ
คุณก็ยัง
เออเออเออ
กระโตกยังคกยัง
แม่นแหละ เออเออ
ยัง
เนาะเอาทุกคนนี่แหละเป็นภาพบรรยากาศอยู่ที่ถ้ำอาลีเนาะถ้ำอาลีเนาะ
ช่วยอะไร
โอ้ยใหญ่อาลีนี่ เนาะเออสมัยตะกี้นี่เพิ่นมาอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องชนเผ่ากะโดเพิ่นนี่เออ นี่ นี่จังว่าอยู่นี่มีต้นมักผุกเห็นว่า เนาะต้นมักผุกหรือว่าต้นส้มโอ นี่ถ้ำบากใหญ่นี่กว้างใหญ่สูงเลยทุกคนนี่เนาะจากนี่ขึ้นไปหัน อ่าโอ้สิประมาณ อ่าเก้าเมตรที่เนาะความสูงนี่ลงมานี่หนามหน่อยลงมานี่ เออ นี่โมเมนว่าอันนั้นได้นี่เบิ่งเนาะ นี่เบิ่งห้องห้อยนี่ถ่านไฟนี่สมัยก่อนนี่มีเบิดได้นี่ โมเมนว่าชาวบ้านมันทำมาหากินแล้วมาอยู่นี่ได้โมเมนได้เนาะนี่เขาดังฟืนดังไฟสมัยก่อนเออ ประมาณ สี่ห้าสิบปีขึ้นหลังเลยนี่มันมาอยู่นี่เอ้า เนาะนี่แหละภาพบรรยากาศ อยู่ที่ถ้ำนี่ฟ้าตัวห้องห้อยทุกคนเลย แต่มันหลายครอบครัวเด้เพิ่นบอกว่าอยู่นี่สามสิบห้าสี่สิบครอบครัวที่อยู่นี่ได้เนาะอ่า พากันนอนอยู่นี่ค่ำคืนทุกๆคืน เอาสิพาคนมาเบิ่งห้องห้อยเด้อ เนาะว่ามันแม่นแท้หรือปลอมนี่เนาะอ่า นี่ได้เนาะเสาเฮือนนี่เด้ เนาะนี่ นี่ เพิ่นค้ำไว้ เออเสาเฮือนอยู่นี่ นี่ เลยเนาะ ติดกับชายแดนเวียดนามบากใหญ่ถามในเมืองพวก เสาเฮือนเก่าแล้วนี่ เพิ่นอยู่สมัย ก่อนสงครามอีกว่าสันอยู่ในเนี่ยนี่ เนาะนอนอยู่นี่บอนนอนเขาเขาเจาะเห็นบ่นี่ นี่ไหมเสาเฮือนเก่านี่ นี่โดกไปแล้วนี่ อ่านี่แหละหมูแรงเขาจะนอนอยู่นะหมูแรงนะ เอาว่าสิเป็นอะไร ของห้อยเก่าเด้อทุกคนเนาะ อ่าตัวนี่ ทำใหญ่งามมาเลยทุกคนเอ้ย แต่ละบอนมีพอว่ามีอีกไปอีกก็มีทำอีกก็มีบนคนอยู่อีก เนาะนี่ ก่อนคอนไฟคอนยังเขาดังนี่มันปูดมันดำนะเนาะเออนี่ ห้องห้อย นี่ เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่ง สมัยก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง นี่ ชาวบ้านเพิ่น นี่ บ่อนเขียงเพิ่นนี่ เขียงตีเล็กเพิ่นนี่เห็นบ่นี่ นี่เนาะ อันนี้คือเขียงตีเล็กเพิ่นสมัยก่อนได้ไม้ห้องตีเล็กเนาะนี่เพิ่นตีอ่าฝาตีมีดบ่ ตีปลักแขนบ่ตีชนิดแหละ เนาะเพราะว่าชนเผ่าเพิ่นจะมีปลักแขนเงินเด้ เนาะเออมีเด้เนาะ นี่ นี่เด้ นี่ผ่ามีดนี่เด้นี่เห็นบ่ เนาะ มีดเก่ามีดหักนี่ โอ้ยเนาะนี่ เนาะเล็กเก่าเพราะว่าแถวนี้ก็จะมีถาดเล็กนะ เนาะหินบางบอนนี่เป็นแห่เล็กเลยทุกคนเนาะ อ่ะนี่เห็นบ่ นี่ เศษเล็กเพิ่นที่เพิ่นตีผ่าตีมีดนี่อ่า และนี่ อันนี้สากกระเบื้อเก่านี่เห็นบ่นี่ เนาะเห็นบ่มันหักแล้วนี่ สากตามเข่าเห็นบ่นี่ เออ นี่แหละ คนสมัยก่อนที่มันมาอาศัยอยู่นี่นี่อันนี้มันเป็นโคกนี่ โคกข้องเข่าอ่ะเด้แต่มันแตกแล้วนี่เนาะ เออ สามารถเฮ็ดบอนท่องเที่ยวอีกได้อีกสถานที่แห่งหนึ่งได้ ภาพบรรยากาศสูง เออสูง แต่ว่าสีหนาวหน่อยหนึ่งแหละ สีหนาวหน่อยหนึ่งนะ แสงบ่อยากมีปานใดออกมันค่ำแล้วทุกคนนอนป่านนี้มันประมาณสี่ห้าโมงแลงเลยนะ เฮาอยู่นี่ประมาณสี่ห้าโมงแลง หนาว อากาศหนาวหลายอ่ะอืมอันนี้ห้องห้อยคนโบราณสมัยก่อนที่เพิ่นอยู่ โดยเฉพาะชนเผ่ากะโดคนนี้ เพิ่นมักอยู่แถวภู น้ำถ้ำน้ำพุไปที่เขาอยู่สมัยก่อน ที่อาศัยอยู่เขาเอิ้นว่ายุคโบราณพุ่นแหละ ยุคโบราณกาลสมัยก่อนเนาะแล้วก็เข้ามาหลีสงครามเด้ ลบหลีนำถ้ำ น้ำถ้ำหินไปจังซั่นแหละเนาะ ห้องห้อย มื้อนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาโอ้เฮาเดินทางมาไกลได ไกล เมื่อคืนนี้เฮาก็นอนอีกจุดหนึ่งอีกอ่าจุดหนึ่งอีก ใช้เวลาหลายชั่วโมงได้ที่เฮามานี่เนาะ และรถก็เข้ามาบ่ได้อีก นี่ฝนตก น้ำย่อยเลย เฮาถ่ายในกล่องคือบ่ใหญ่เนาะ แต่ว่าความจริงนี่ใหญ่เลย คนน้อยๆนี่พวก อ่า น้อยๆนี่ นี่หมักผกนี่ เบิ้งเอาสิเอาหมักผกนี่ไปกินอึบอึบโอ้มือ อ่านี่มีหมักผกได้ทุกคนอยู่นี่ นี่แหละ เดี๋ยวเอามาเก็บเอาอีกหน่อยนะเอาหน่อยเดี๋ยวไปซิมก่อน อึ๊บอ้าย เอาบรรยากาศ เขาป่าก็ยังมี ห้องห้อยคนโบราณคนบูฮานเพิ่นอยู่ นอนอยู่นี่แหละเขา เมื่อก่อนสมัยก่อน อากาศ นี่ มีต้นมะเขือนี่เห็นบ่ มะเขือมะแข้ง ทำ ดังไฟเจ้านี่แหละนอนอยู่น้ำถำน้ำ ภูผาไปไหนเนาะ นี่บักใหญ่สูงเลย โอ้น้ำย่อยอยู่บ่ หอมหินเลย เนาะ งามมาดีทุกคนเลยโอ้ น้ำตกโอ้ อยู่ธรรมศาสตร์ เห็นพอคนนี้ยังยังจือความได้อยู่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นยังน้อยอายุประมาณ เพิ่นเกิดอยู่นี่เลยนะ เกิดอยู่นี่แหละอายุเราได้สิบห้าสิบหกปีเราก็เห็นอยู่ ตอนเป็นเด็กหน่อยเนาะ พอเราเกิดอยู่ถ้ำตัวนี้ นี่ และมือนี้เพิ่นพามา พามาอยู่นี่ เออ
เดี๋ยวนี้นะห้าสิบปลายเกือบหกสิบเอง
นี่ บางใหม่เฮา <laughs> เดี๋ยวนี้อายุจักปีแล้วพอเดี๋ยวนี้
ห้าสิบแปดปี
โอ้เดี๋ยวนี้ห้าสิบแปดปี หลายปีแล้วเบิ่ง น้ำต้นตาด เขาอยากอาบน้ำนี่มายื่นอาบอยู่นี่ได้แล้วนะนี่ นี่ น้ำไหลหย่อยลงมา สบายเลย นี่หอมผู้ น้ำไหลหย่อยลงมาเลยอาบที่นี่เลยนะมายื่นอาบอยู่นี่สบายเลยนี่ เนาะ สาธุ ใหญ่แท้ใหญ่บาทุกคนเลย เนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีบ่อนงามเนี่ยนะปานนี้ เอาทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอาสำนีไปก่อนเด้อ ติดตามผ่าบรรยากาศมือแรงอีก เนาะกับมือเสาเดี๋ยว มันมีแสงเขาสิถ่ายให้เบิ่งอีกเพราะว่าบ่แน่ใจว่าสิมีแสงให้ ทุกคนได้เห็นหรือบ่แล้วเพราะว่ามัน อยู่ที่อากาศมันอันนั้นเลยเด้ เนาะมันมืดครึ้มเรื่องใด มันมืดครึ้มเลย หาแสงยากแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะหาฟืนก่อน หาฟืนซอยเพิ่มพอคนเล่นดังไฟนะ เพราะเราต้องฟิงไฟ เออ ฟิงไฟ กลางคืนนี่มันอุณหภูมิมันลงต่ำเนาะ เราต้องอาศัยไฟซอย เสื้อผ้านี่เอาบ่อยู่แล้วเนาะ ผ้าห่มผ้าแพร่นี่เอาบ่อยู่แล้ว ต้องเอาไฟ อาศัยเอาไฟซอย มื้อแลงเฮาบ่ฮู้ว่าจังจะได้หยังกินมื้อแลงยังบ่ฮู้อยู่ บ่ค่อยมีสัตว์ป่า สัตว์ป่าหลายอยู่แต่บ่ค่อยเพาะเนาะพ่อเนาะ
อืม หนาว
เพิ่นก็จะเอาไม้เพื่อนเก่านี่แหละ คนหลุดลังมากบ่เห็นห่วงห้อยแล้ว เอาดังไฟเบิด
หยิบมันจะดู เด็กมันจะเจอเรียก อะไรอืม มัน
หลากหลายทุกคนทำอยู่นี่เนาะเป็นถ้ำใหญ่เอิ้นมีชื่อว่าถ้ำกิริเนาะอยู่เมืองสมวยแขวงสาละวันเด้อเนาะ เดี๋ยวเขาจะเข้า มาหาอาหารก่อนเนาะ เนื่องจากว่า เขาบ่มีอาหารเลยเนาะบ่มีอาหารดู เนาะที่ใดอาหารหยังเขาเลยสิมาหา อาหาร ด้วย ธรรมศาสตร์เนาะ นะ เดี๋ยวเข้ามาป่าก่อน เนี่ยอาหาร เป็นต้นเขาเป็นไว้วะ เขาเป็นไว้เนี่ย อาหารเนาะ ไก่เลยแหละ ครับ มีอาหารยังเลยครับบ่ เพราะว่าเนื่องจากฝนฝนตกแล้วอากาศหนาวเนาะฝนตกอากาศหนาวแล้วเราก็ จะหา อาหารยากเนาะ หาอาหารยาก เออ โอ้น้ำ ต้องระวังกันหน่อยละ ระวัง อ่า เดี๋ยวเราจะไปเผาไฟเนาะ เผาไฟแล้วมันจะ กินกับแจ่วนะทุกคนเนาะ แต่มันจะออกขมๆขมๆแต่ขมแสบนะ นี่ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ปั้นเป็นป่าอเมซอนเลยทุกคนเลย โอ้ยตัวนี้ยาวเว้ย เอ๋ น้ำมันจะ ละลาย ไฟ ไว้อันนี้เขา ถ้ามันเป็นลำ เราสามารถเอาไป สานกระตาก็ได้ เอาไปเห็ดกระตาก็ได้ไปหมัก ไปเห็ดเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ เพราะมันงามนะทุกคน อุ้ยยา โอ้ย ผมเลย นี่น้ำมัน ถ้าเขาโบราณมันระวังเลยถือว่า เจ็บโตเลย เนาะ ต้องระมัดระวังนะ อ้าย มันฝนตกเลยเฮา ไปหาสัตว์อยากไปหาอาหารเนี่ย เยอะหอดดอก นี่ นี่ทุกคน นี่ยอดอ่อนๆเนี่ย เราเราสามารถกินได้เลยนี่ อืม ครับ อร่อยมันเป็นเหมือนครับ มันกับยอดพร้าวทุกคน เนาะบางคนไหนที่เคยกิน ยอดพร้าวอ่อนเนาะ กับยอดพร้าวเลย อืมแบบเลย เนาะ คือกับยอดพร้าว สามารถกินได้เลย อืมอร่อยฮะ ถ้าไปเผาไฟมันจะแสบกันนะคุณ เออไฟ เอาไหม อืม กรอบหวานมันเนาะ อ่ะ อืม นี่แหละอาหารป่า ลำมัน ลำยาวเลย อ่าหลังจากที่เฮาตัดหวายมาแล้วเนาะ บัดนี้เฮาต้องมาเผาไฟทุกคนเนาะ เราจะเลือกเอาตัวที่มันอ่อนที่สุดประมาณนี้ เอามาลนไฟ เนาะมาลนไฟจีให้มันสุกแล้วเฮาคอย เอามาเป็นอาหารเนาะเฮ็ดอาหารกินบัดนี้นะ อ่าอันนี้เป็นขั้นตอนในการ เฮ็ดอาหารเนาะ นี่เฮาได้มาประมาณ หาลำเนาะหายอดหลายแหละ เนื่องจากว่า นายพรานกับ ไปลาดตระเวนเด้อเนาะยังแต่เฮานี่แหละอยู่แคมป์นี่ เนาะในแคมป์ในถ้ำนี่นี่ เอารอถาเพิ่นเบิ่งเด้อว่าบรรยากาศสิเป็นอะไร ถานายพรานกลับมาเนาะ ว่าเฮาสิได้อาหารหยังกินแลงมื้อนี้นี่ เขาอยู่ในถ้ำนี่แหละผู้เดียวเนาะปากถ้ำนี่ ถ้ำบ้านเก่าเด้ทุกคนเนาะอ่า ถ้ำตัวนี้ถ้ำเก่าสมัยสงครามมีหลายครอบครัวมาอยู่นี่เนาะ สามสี่สิบครอบครัวพวกมาลบไพ่ ของพี่น้องชนเผ่ากะโดเพิ่นเนาะมาเข้ามาอยู่นี่ เอานี่แหละอยู่นี่แหละไปก่อนเนาะรอถ่าพิงฟืนพิงไฟอยู่นี่เด้อ พิงไฟหนาวหลายทุกคน อ่าผมมาคมมาแล้วผม
เดี๋ยวทอนไหม
ฮัลโหล เนาะพอดีเป็นไปลาดตะเวนอยู่ป่ามันนี่นี่ กำลังมา โอ้ เนาะ เป็นไง ผมมียังเลยเนาะบ่พอยังเลยเนาะ
สองสองโต
จะนอนอยู่ ถ้ำมื้อนี้นะนี่ เออ ในพานเพิ่นทิมเฮาไว้อยู่ในถ้ำนี่ผู้เดียวนี่เฝ้าแคมป์เนาะ
ผมหากับว่า
เพิ่นกำลังมานี่กำลังมานี่ เนาะ กำลังมาก็เพิ่นไปพกเบิ่งนกเนาะไปลาดตระเวนเบิ่งนก เพราะว่านกมันกินหมากไม้เนาะเพิ่นก็ได้อยู่เนาะ สี่ห้าโตแหละกับกระหอกนำเนาะ พอได้กินเนาะเออ นี่แหละอยู่นี่นี่นี่ เนาะนี่ อ่าพอได้เนาะพอได้กับกระหอกแน่สองสามโตเนาะ และค่ำคืนนี้ก็ได้ เพราะว่าช่วงฤดูนี่ก็จะหาสัตว์ป่ายากอยู่เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าอัน มันเป็นช่วงอากาศหนาวเนาะอากาศหนาว แต่ก็เลยบ่ค่อยพ้อสัตว์ป่าแต่ว่าสัตว์ป่านี่หลายสุดเลยทุกคนเนาะตัวกระทิงตัวกวางยังมีเบิดนะ เนาะอยู่นี่นะ ถ้ำนี่ก็ถ้ำใหญ่เลยเนาะ อยู่คักอะไรเนาะอากาศดีสุดๆเลยมื้อเช้าเวลาเขาจะเดินทางต่อได้มื้อเนาะ คืนเขาจะกลับเข้าไปหมู่บ้านแล้วเนื่องจากว่าเขามาคืนที่สามแล้วนี่ เนาะคืนที่สามเขานอนนี่คืนที่สองเนาะนอนนี่คืนที่สอง จะได้กลับเมื่อแล้วอื่นเนาะ และผ่านบรรยากาศรวมๆนี่ หนาวต้องดังไฟตลอดเลยนะ นอนอยู่กองไฟตลอดเลยนี่ นอนกองไฟกินน้ำอุ่นนี่ กินน้ำอุ่นตลอดเพราะว่ามันอากาศเย็นเด้ นี่บอนเฮานอนนี่ เสื้อผ้าก็ต้องตากไว้นะเนาะ เพราะว่าลุยน้ำหมอกเด้ นี่ เนาะ เอาเนาะเพราะว่าเฮากำลังกินข้าวมันค่ำนี่ นี่ภาพบรรยากาศมานี่ คืนนี้ก็สิมีบ่หลายเรื่องเล่าที่เล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวติดตามกันมื้ออื่นเช้า เนาะเราจะเดินทางต่อมื้ออื่นเช้าว่าเป็นอะไรโอเคเนาะเฮาก็ จะเตรียม เห็ดอยู่ครัวกินอะไรก็จะกินข้าวแล้วก็นอนเนาะทุกคนเนาะเอาสำหรับคืนนี้ก็ เอาสำนีก่อนเด้อทุกคนเนาะเอาสำนีไปก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นติดตามกันต่อไปเด้อมื้ออื่นเนาะ เอาค่ำคืนมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนก็นอนหลับฝันดีเด้อเนาะ นอนบ่ได้ฝันนะเมื่อคืนนี่มันหนาวโพด <laughs> บ่ได้ฝันเลยเนาะตื่นเช้ามากก็แจ้งแหละแต่ว่าคักสุดเลยเมื่อคืนนี่เนาะนอนม่วนขนาดเมื่อคืนนี่ อากาศดีสุดเลย เนาะ เอาทุกคนเนาะบ๊ายบายเด้อทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เอา